สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza kl นกแก้วตู่ love love มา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 จ้า มาดู ไม่รู้ใครหักไว้เนี่ย ก็เอามาเนี่ยประคองไว้นะ แช่ในน้ำ แต่งที่นั่ง นั่งสบายแล้วนี่ นั่งสบายแล้ว นั่งเหยียดขาได้สบาย พอดีหัวเลย มันทำถาวรไม่ได้ ทำถาวรไม่ได้ก็เอาแบบ นี่ เป็นยังไง นั่งยาง ที่นั่งยาย สบายสบาย ในสวน คนเดียว แดดเปรี้ยงๆ เหมือนท้องจะร้องก๊อกก๊อกก๊อก เอาข้าวใส่ท้องได้แล้วนี่ไม่มีปี นี่ยังไม่เห็นลูกเลย จะเห็นลูกเมื่อไหร่เนาะ มานับลูกกันขอเฮงๆหมานๆแล้วกันยาย ยายตานีนี่ ต้นละ20 บาท ซื้อไปต้นละ20 บาท เด็ดมันออกเลย แก้ว ถามว่าร้อนไหม มันก็ไม่ร้อนนะ เย็นดิ มันก็เย็นพออยู่ได้ อึ๊บ นั่งไม่ต้อง นั่งสบายเลยไม่ต้องงอขาแล้ว นี่ จะกลับไปกินข้าวแล้ว หนูแก้วกินตำลึงเป็นยังไงบ้างลูก มาถ่ายน้ำออก เอาน้ำออกก่อน ตำลึงเป็นยังไงบ้างหนู ไปเดี๋ยวกลับบ้านเราละ น้ำออก หาข้าวกินดีกว่า ทำระเบียบให้เขาหน่อย จัดระเบียบ ให้มันแลดูสวยงาม เดี๋ยวจะมีคนมาตรวจ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาตรวจ <laughs> ขอความร่วมมือชาวสวนพื้นที่จำกัด ให้มาดูแล ก็ร่วมมือกับเขาหน่อย มีหลังคากระเบื้องเลยนะ <laughs> เก็บกระเบื้องมา อย่างน้อยก็กันแดดได้ไม่ร้อน กันแดดนกได้ ขอบคุณมากจ้าที่เข้ามาติดตามชมคลิปให้ยายนะ เป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณมากจ้า Matza kl thank you for subscribe take care take care me thank you เอาดูเพิ่งจะเห็นต้นอะไรน่ะฮะดูสิเนี่ย ต้นอะไร เนี่ย ต้นอะไรเนี่ยฮะอือหือว้าว มันมีรากแล้ว มันคืออะไรอ่ะ โอ้ย เหยียบซะเละเลย โอ้ย คืออะไรอะเนี่ย อะมันคือต้นอะไร ต้นอะไรเนี่ย <laughs> มันก็อยากจะเกิดนะ มันคือต้นอะไร คือต้นอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรอะลูก ฮะ หนูคือต้นอะไรเนี่ย กระท้อนเหรอ ฮะ ต้นอะไรเนี่ย ไอ้หนู บอกยายสิลูก หนูคือต้นอะไร <laughs> โอ้ยดีนะหันมาเจอเนี่ย แล้วเหยียบไปเนี่ย อือหือ รากอยู่นี่ รากอยู่นี่ อันนี้ใบกำลังแทง ฮะ ไอ้หนู มันคือต้นอะไรวะ ฮะ มันอยู่ในดินซะจน อือหือ มันก็อยากจะเกิดนะ ฮะ ไอ้หนู โอ้ย เดี๋ยวยายขอลงไลฟ์ก่อนนะ ลงไลฟ์ก่อน 5 นาทีแล้ว ขอบคุณมากเลยจ้า ลาไปด้วยคลิปนี้ มันคืออะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะจัดการคลิปใหม่